สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็เช้าวันที่ 7 กุมภา 64 ค่ะ นี่วัดนักบุญยอแซฟดอนทอยนะคะ ดอนทอยหนองสนุกค่ะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ ไทบ้านก็พากันลงมาวัดนะคะ อันนี้เพิ่นจัดดอกไม้งามๆ เนาะ ขอนไม้ ทำให้ขอนไม้ให้มีประโยชน์ อันนี้ ไอ้ขอนไม้ให้มีประโยชน์ ไผอยากไปจัดอยู่หน้าบ้านอยู่เฮือนเจ้าของก็งามนะคะนี่ มีขอนไม้มาจัดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จัดอยู่หน้าวัดนะคะนี่ อันนี้ขอนไม้ค่ะ ขอนไม้อยู่ทางป่าทางโดน ทางท่งเลย เอามาจัดค่ะ งามๆ ค่ะเนี่ย เบิ่งแบบไปก่อน มาหาแบบว่าอยากจัดหน้าบ้านเธอ เอาไปจัดหน้าบ้าน อันนี้ขอนไม้ โขดหิน ขอนไม้นะคะ เนี่ย เอาดอกไม้มาประดับประดาค่ะดิ อันนี้ขอน อันนี้อีกขอนหนึ่งค่ะ อันนี้ต้นตังเลยอันนี้ค่ะ นี่ก็ขอนไม้ดอก ขอนไม้อันแช่น้ำ เอามาให้มันมีประโยชน์นะคะนี่ เอามาตั้งโชว์ดิ โอ้ย ได้การเลยเด้ ขอนไม้ที่ไม่มีราคา แต่ทำให้ดูดีมีประโยชน์ เป็นอนุรักษ์ของเก่าของแก่ ขอนไม้ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณพุ้นเด้ค่ะนี่ อันนี้เอาไว้ถ้าจัดหน้าบ้าน จัดสวนหน้าบ้านนะคะนี่ มีสามรูปแบบนะคะ สามรูปแบบ นี่ค่ะ สวยๆ ค่ะ เอาไว้ให้อันชมค่ะ เวลาจะจัดหน้าบ้านค่ะ จัดสวนหน้าบ้านนะคะ ให้เบิ่ง อันนี้ก็กระถางสวยๆ ค่ะ ใส่กระถางได้ค่ะ สวยๆ ค่ะ จัดสวนสวยๆ หน้าบ้าน ถ่ายให้ชมนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็ขอนไม้ รูปทรงแปลกๆ ก็เอามาจัดอันนั้นคือ จัดวิวหน้าบ้านได้ค่ะ จัดวิวหน้าบ้านได้นะคะ
ถ่ายเบิดเลย
อันนี้ก็โขดไม้โขดหินค่ะ รูปไม้รูปทรงต่างๆ เอามาใส่ก็งามนะคะนี่ วันนี้เห็นตอไม้เห็นหยังอยู่ใส่ก็เอามาเก็บไว้แล้วก็มาประดับประดา ให้มันสวยๆ งามๆ หน้าบ้านนะคะ ประดับหน้าบ้านได้ค่ะ จัดสวนหน้าบ้านให้สวยๆ รูปทรง ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านค่ะ สดชื่นทุกวันนะคะ ยิ้มวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ ยิ้มบ่อยๆเลย ยิ้ม ยิ้มสวยๆค่ะ ยิ้มนานๆค่ะ จะได้มีสุขภาพดีนะคะ ยิ้มให้กันทุกวันนะคะ โชคดีจ้า ขอบพระคุณมากนะคะ โชคดีจ้า ขอบพระคุณจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย